ดูข่าวบัตรคนจน กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ช่อง SATANG MEDIA ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย
คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมากางปฏิทินเปิดไทม์ไลน์แจกเงินเยียวยาให้กับพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนที่จะได้รับนะครับว่าคุณจะได้รับเงินกี่บาทแล้วมีสิทธิ์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับคนที่กดกระดิ่งจะได้รู้ข่าวก่อนใครสตังยังส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ฟรีไม่คิดตังค์จากช่อง SATANG MEDIA เพราะฉะนั้นกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับล่าสุดนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้รู้ว่ารัฐบาลได้มีการเห็นชอบในการแจกเงินเยียวยาโควิดระลอกนี้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องบัตรคนจนนะครับระหว่างเดือนมิถุนายนหรือว่าพฤษภาคมเนี่ย2เดือนนี้เนี่ยคุณจะได้เงินทั้งหมดนะครับประมาณ 2,000 บาทจากโครงการเราชนะเดี๋ยวรัฐบาลจะประกาศนะครับว่าจะมีการแจกเงินให้วันไหนบ้างแต่อยู่ในช่วงระหว่างพฤษภามิถุนาแน่นอนโดยการจ่ายเงินนี้นะครับจะจ่ายให้อาทิตย์ละ 1,000 2 อาทิตย์ก็คือ 2,000 เข้าบัตรคนจนนะครับหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่เงินสดนะหลังจากมิถุนายนจบปั๊บนะครับเรามาดูกันต่อรัฐบาลได้เพิ่มโครงการเพิ่มกำลังซื้อพิเศษให้กับพี่น้องบัตรสวัสดิการ ใครที่ได้รับเงิน200หรือ300รูดซื้อก็ยังคงได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือจะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อพิเศษเดือนละ200บาทนะครับถ้าหากว่าคุณดูตารางเนี่ยจะเป็นตัวเลข200บาทสีดำนี่คือเงินเพิ่มกำลังซื้อจะให้ตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาและธันวาคมเดือนละ200เป็น6เดือนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเดือนละ200บาทเพิ่มเติมจากที่ได้ไปแล้ว200กับ300นะฮะนอกจากนี้ยังมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษสตางค์คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางหรือว่าผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการตรงนี้น่าจะได้รับเพิ่มด้วยนะครับก็เป็นเดือนละ200หากดูในตารางนะครับจะเป็นตัวดอกจัน2ดอกจันแล้วก็200บาทสีแดงนี่คือเงินเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเท่านั้นที่จะได้รับเงินเพิ่มนะครับส่วนใครที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการทั่วไปก็จะได้แค่200บาทสีดำเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครเป็นคนที่อยู่ในความต้องการช่วยเหลือเป็นพิเศษก็จะได้ทั้ง200สีดำและ200สีแดงนั่นเองนะครับนี่คือเงินที่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นแค่มีบัตรอยู่แล้วเงินก็จะเข้าตามนี้ถามว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยมีโอกาสจะเป็นเงินสดไหมไม่มีนะครับเป็นเงินที่รูดซื้อเหมือนที่ให้มาเมื่อก่อนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับหากพี่น้องบัตรสวัสดิการท่านใดนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ใต้ล่างนี้เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามของคุณนะฮะไปหาคำตอบจากทางรัฐบาลและมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ช่อง SATANG MEDIA อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะได้รู้ข่าวก่อนใครส่งข่าวให้ฟรีถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์รู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง SATANG MEDIA ครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ